ความจริงทั้งหลายมีอยู่ดำรงอยู่ ความจริงเป็นสิ่งที่เธอจะรู้ได้เฉพาะตน หากเธอไม่ได้รู้ด้วยตนเองจงอย่าเชื่อ แต่จงเชื่อเมื่อเธอได้รู้ด้วยตนเอง ค่ะ หนูว่าหนูเข้าใจที่ท่านบอก สิ่งที่หนูได้รู้ได้เห็น เรื่องราวเกี่ยวกับท่านมันช่างดูเหลือเชื่อมากจริงๆค่ะ มันช่างขัดแย้งกับประวัติศาสตร์ที่เคยอ่านในตำรามากจริงๆ ตอนนี้หนูสับสนไปหมด ไม่กล้าเขียนลงไปด้วย แต่จริงๆแล้วหนูก็ไม่ควรเขียนลงไปใช่ไหมคะ เป็นอย่างที่ท่านบอกว่า ข้อมูลเหล่านี้นั้นไร้ประโยชน์เมื่อเทียบกับคำสอนของท่าน เอาล่ะ ตอนนี้หนูจะขอตัวกลับไปคุยกับพระเจ้าต่อก่อนนะคะ ต่อไปหนูจะหมั่นสื่อสารกับท่านบ่อยๆนะคะ หนูจะไม่เผยแพร่ข้อมูลและเรื่องราวใดๆของท่านที่ไม่เหมาะสมจะเผยแพร่ แต่หากหนูจะขอเล่าสู่ให้เพื่อนๆที่เหมือนหนูฟังพอจะได้ไหมคะ ตามเธอเห็นสมควร ขอบคุณค่ะ หนูรักพระพุทธเจ้านะคะ ฉันกราบ พระเจ้าค่ะพระเจ้า ทำไมตอนที่ฉันสื่อสารกับพระพุทธเจ้า ถึงได้เขียนอะไรออกมาได้น้อยจังเลยคะ ทั้งๆที่ใช้เวลาสื่อสารตั้ง สามสี่ วัน ฉันรู้สึกว่าท่านพูดคุยน้อยมาก ฉันบอกเธอไปแล้วว่า บุคลิกของพุทธะนั้นจะพูดคุยน้อยมาก แต่ถึงเขาจะพูดคุยกับเธอน้อยมาก แต่เขาก็ได้ยินยอมให้เธอเห็น และรู้เรื่องราวของเขามากทีเดียวไม่ใช่เหรอ เธอได้เห็นและรู้ประวัติของเขา คำสอนที่แท้จริงของเขา ความรู้สึกนึกคิดของเขา อดีตและอนาคตของเขา และเรื่องราวระหว่างเธอและเขา ข้อมูลที่เธอได้รับมันมากและแตกต่างจากที่เธอเคยอ่านมา จนเธอไม่กล้าจะเขียนลงไปใช่ไหมล่ะ ดีแล้ว เรื่องราวของใครก็ของมัน และคนคนนั้นต้องเป็นผู้เขียนเรื่องราวของตนเอง เพราะไม่มีใครรู้ดีไปกว่าตัวเธอเอง พระเจ้าคะ ถึงตอนนี้ท่านก็พาฉันไปเห็นชาติภพของฉัน เป็นจำนวนหกชาติภพแล้ว รวมปัจจุบันและชาติภพสุดท้ายแล้ว ก็ยังเหลืออีกสิบสี่ชาติภพ ท่านพอจะบอกฉันได้ไหมคะว่า ฉันในอดีต ฉันเป็นใครอีก และอนาคตฉันจะเป็นใครอีก หรือถ้าท่านเห็นว่ายังไม่ถึงเวลา และไม่เหมาะสมที่จะรู้ ท่านก็ไม่ต้องบอกฉันก็ได้นะคะ ฉันเข้าใจ บอกได้แน่นอน สำหรับเธอไม่มีปัญหา เธอไม่เคยยึดติดกับอดีตและไม่เคยกังวลกับอนาคตอยู่แล้ว การรู้อดีตและอนาคตสำหรับเธอจึงไม่ใช่ปัญหา และที่สำคัญฉันก็เคยบอกเธอมาแล้ว ทุกชาติภพตั้งยี่สิบครั้งแล้วจำได้ไหม จะบอกเธออีกร้อยครั้งก็ไม่เป็นอะไรสำหรับฉัน หน้าที่ของฉันคือบอกเธอทุกเรื่องที่เธออยากรู้และจำเป็นต้องรู้อยู่แล้ว เมื่อฉันบอกและพาเธอไปเห็นทุกๆชาติภพของเธอเรียบร้อยแล้ว เธอจะต้องเลือกและตัดสินใจว่าจะเขียนมันลงไปหรือไม่ เพราะมันอาจจะยาวเกินไป หากเธอจะเขียนทุกๆรายละเอียดในทุกครั้งที่ได้ไปเห็น จนหนังสือเล่มนี้อาจจะมีเป็นพันๆหน้าเอาได้ ซึ่งอดีตชาติและอนาคตชาติของเธอนั้น ไม่ได้เป็นวัตถุประสงค์หลักของหนังสือเล่มนี้ ส่วนที่ได้เขียนลงไปแล้วเป็นชาติเป็นการเกริ่นถึงที่มาที่ไปคร่าวๆของเธอ ที่ชาติภพนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณของเธอ และเป็นการปูทางไปสู่เรื่องที่เราตั้งใจจะใส่เข้าไปในหนังสือเล่มนี้เท่านั้น เอาล่ะพร้อมหรือยัง เราจะไปดูชาติภพที่เหลือของเธอด้วยกัน แต่เราจะแบ่งเป็นสองช่วง เพราะถ้าไปดูครั้งเดียวทั้งหมดร่างกายเธออาจจะรับไม่ไหว พร้อมแล้วนับ หนึ่ง สอง สาม วีด เสียงวีดดังขึ้นในหูเหมือนถูกดูดเข้าไปในภาพวาดอย่างแรงและรวดเร็วยิ่งกว่าแสง ตอนนี้ฉันอยู่ที่แห่งหนึ่ง เป็นที่โล่งกว้าง มองไปมีแต่ทรายและดูแห้งแล้ง มีสิ่งก่อสร้างที่ดูแปลกตา เป็นรูปสามเหลี่ยมขนาดใหญ่เต็มไปหมด ที่นี่คืออียิปต์ยังไงเหรอ ใช่ ใช่แล้ว อียิปต์ และสิ่งก่อสร้างเหล่านี้คงเป็นพีระมิดสินะ และฉันเป็นใคร ดูแล้วฉันน่าจะเป็นผู้หญิง โอ้ เอาอีกแล้ว ทำไมมันจะต้องดูมหัศจรรย์ทุกทีที่เห็นชาติภพของตัวเองด้วยนะ นี่ฉันเป็น เหรอ จริงเหรอเนี่ย ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมพระเจ้าถึงบอกฉันว่า ฉันจะถามคำถามเดิมๆ ซ้ำๆไปตลอดชีวิตฉัน ใช่ ฉันคงจะถามพระเจ้าแต่คำว่าจริงเหรอ ไปตลอดชีวิตแน่ๆ ฉันย้ายที่อีกแล้ว คราวนี้เป็นอะไรอีกล่ะ ตอนนี้ฉันเป็นผู้ชายผิวขาว อาศัยอยู่บริเวณที่ตอนนี้น่าจะเรียกว่าชายแดนจีนและเกาหลีเหนือ ฉันเป็น เอาอีกแล้ว จริงเหรอเนี่ย ต่อไปเป็นอะไรอีกล่ะ ตอนนี้เป็นผู้ชายดูเหมือนนักบวชอะไรสักอย่าง ที่มีแต่ต้นไม้เหมือนป่า บริเวณนี้ปัจจุบันเรียกว่า พม่าคาบเกี่ยวไทย ถัดไปเป็น อ๋อ ฉันเขียนไว้แล้วข้างบน ตอนนี้ฉันเป็นผู้หญิง ลูกสาวของนักบวช ที่ชาติภพถัดไปเขาได้ตรัสรู้ เป็นพุทธเจ้านามว่าโคดม และต่อไปก็เป็นผู้หญิงกำพร้าตาบอด ที่ได้พบกับพุทธะ เราพบกันที่ตอนนี้เรียกว่าจังหวัดเชียงใหม่ โอ้ ตอนนี้ฉันรู้สึกแปลกมาก มันแตกต่างจากครั้งก่อนๆ ตอนนี้ฉันอยู่ในน้ำ ฉันรู้ว่าหายใจในน้ำได้ และสบายตัวมากด้วยเวลาที่เคลื่อนไหวในน้ำ ทั้งๆที่ตอนนี้อยู่ในน้ำที่ลึกมาก มากจนไม่มีมนุษย์คนไหนลงมาได้ถึงแน่นอน รูปร่างฉันเหมือนงูตัวใหญ่ๆ ผสมมังกรในความรู้สึกคล้ายฉันเป็นเพศชาย นี่ฉันคงเป็นพญานาคสินะ แล้วนี่ตอนนี้ฉันทำไมดูแปลกๆอีกแล้วนะ ฉันเป็นผู้หญิงที่ดูไม่ค่อยจะน่ารักเลย ดูไม่สมประกอบ แต่ก็ไม่ได้พิการ ฉันพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง ฉันถูกทอดทิ้งอีกแล้วเหรอเนี่ย เพราะฉันเป็นคนสติไม่ดี ฉันเป็นคนบ้าอาศัยอยู่ที่วัด นี่น่าจะเป็นแถวเขตกรุงเทพ โอ้ ชาตินี้ฉันเคยเห็นแล้ว ตอนนี้ฉันคือพระสงฆ์ที่ชอบเดินทางไปตามป่าเขา ชอบพูดคุยกับต้นไม้ใบหญ้า และฉันมักไปตามหมู่บ้านต่างๆเพื่อเผยแพร่ธรรมะ อ่า ในชาตินี้ฉันก็เห็นแล้ว ภพชาตินี้เป็นชาติภพก่อนหน้าชาติภพปัจจุบันนี้ ฉันเป็นผู้ชายพิการขาขวาขาด อาศัยอยู่ที่จังหวัดอุบล และตอนนี้ชาติภพที่สิบ ฉันคือฉันในชาติภพปัจจุบัน ฉันเป็นผู้หญิงธรรมดา เกิดในครอบครัวฐานะปานกลาง เกิดที่จังหวัดอุบล ชาติภพนี้เป็นชาติภพแรกที่ฉันได้เริ่มทำภารกิจของจิตวิญญาณต้นกำเนิดของฉันเอง ที่ฉันผ่านมา ฉันได้แต่ปฏิบัติและฝึกฝนอย่างเข้มข้น ด้วยการเกิดในลักษณะต่างๆ ที่เอื้อประโยชน์ต่อการปฏิบัติ ในรูปแบบที่แตกต่างกันไป โดยเฉพาะในชาติภพที่ฉันไม่สมประกอบ และดูต่ำต้อย ที่พิการตาบอดเสียสติขาขาด ในตอนนั้นฉันทำอะไรไม่ได้ นอกจากการเดินทางเข้าภายใน และจดจ่ออยู่เพียงแต่โลกภายในจิตเท่านั้น เมื่อฉันตาบอด ฉันก็มองเห็นแต่โลกภายใน เมื่อฉันเสียสติฉันก็มีและอยู่แต่โลกส่วนตัวภายใน ไม่มีใครเข้าใจ เมื่อฉันขาขาด ฉันก็ได้แต่นั่งภาวนาทำสมาธิทั้งวัน เกือบจะตลอดเวลาเพราะไปไหนไม่ได้ ถึงตอนนี้ฉันพร้อมแล้ว ที่เริ่มภารกิจและหน้าที่ที่จะต้องทำ ฉันเตรียมตัว เตรียมใจ เตรียมจิต มาเป็นอย่างดีและเหมาะสม สมควรแก่เวลาที่จะต้องเริ่มสักที พระเจ้าคะ ฉันเขียนอดีตทั้งสิบของฉันลงไปแบบย่อและสั้นที่สุด เท่าที่จะทำได้แล้วนะคะ แต่ยังเหลืออนาคตลำดับที่ สิบเอ็ดถึงสิบเก้า ที่ต้องรอไปเห็นในช่วงที่สองใช่ไหมคะ ส่วนชาติภพที่ยี่สิบ ท่านพาฉันไปเห็นแล้วว่าจะเป็นศรีอริยเมตรยา ในระหว่างที่พักรอไปดูครึ่งหลัง ฉันอยากรู้ภารกิจที่ฉันจะต้องเริ่มลงมือทำในชาติภพนี้ว่ามีอะไรบ้างเหรอคะ ในความรู้สึกบอกฉันว่ามันคงไม่ได้มีแค่อย่างเดียวใช่ไหมคะ ชาติภพในอนาคตที่เหลือ ฉันปรารถนา ให้เธอเขียนลงไปในหนังสือเล่มถัดไป และใช่แล้วภารกิจของเธอในชาติภพปัจจุบันมีอยู่สามอย่างด้วยกัน อย่างแรกคือการเขียนบทความและหนังสือเกี่ยวกับจิตวิญญาณที่จะเผยแพร่สัจธรรมและหนทางสู่การหลุดพ้น หนังสือที่เธอจะเขียนจะไม่ได้มีแค่สองเล่ม แต่มันจะมีหลายเล่ม ในตอนนี้เธอและฉันยังไม่รู้ว่าควรจะมีทั้งหมดกี่เล่ม และไม่รู้ว่าเล่มอื่นๆจะมีเนื้อหาอะไร เธอและฉันจะรู้ว่าจะต้องเขียนอะไรเป็นเล่มถัดไป ก็ในตอนที่เล่มก่อนหน้าเขียนใกล้จะเสร็จแล้ว อย่างที่สองคือการวาดรูปเกี่ยวกับจิตวิญญาณของเธอ เธอจะบอกเรื่องราวเกี่ยวกับเขา ที่เธอเห็นออกมาเป็นภาพวาด เพื่อให้มีพลังเกิดขึ้นได้จริงในโลกกายภาพ เธอจะนำนามธรรมออกมาเป็นรูปธรรม และเธอจะนำภาพวาดเหล่านี้ทำการประมูล เพื่อให้ผู้คนบริจาคเงินให้เธอนำไปสร้างภารกิจอย่างที่สาม อย่างที่สามนั้นก็คือการสร้างโรงเรียนทางจิตวิญญาณ โรงเรียนเป็นภารกิจอย่างที่สาม เป็นภารกิจหลักและเป็นภารกิจที่สำคัญมาก ต่อการยกระดับจิตสำนึกผู้คน เพราะโรงเรียนนี้คือศาสนาใหม่ เธอจะใช้ชื่อโรงเรียนด้วยชื่อทางจิตวิญญาณด้านปัญญาของเธอที่ชื่อ อนันดารายา